ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะครับผมก็เป็นตัวละครในร้านค้าลูกอมดาวที่กำลังมาในตอนนี้เลยนะครับผมก็ คือตอนนี้เนี่ยมันจะมี 3 ตัวหลักๆ ใช่ไหมมี Evo Ava นะครับผมมี Evo Dragon นะครับแล้วก็มีDark Katie นะครับผมอันนี้เป็น 3 ตัวหลักที่มานะครับผมแต่ว่า มีอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับเป็น Queen Scarlet นะครับเป็น Evo Queen Scarlet นะครับตัวนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับใครที่ยังไม่มีตัวหลักเล่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะแนะนำเลย เพราะว่า skill เนี่ยถือว่าจริงๆก็ค่อนข้างโหดนะครับผม แล้วตัว Dark Lane เนี่ยค่อนข้างถูกก็จริงแต่ผมว่า เห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็น ID ใหม่ๆเนี่ยมันจะแจกมาเลยใช่ไหมแต่ว่า คือ skill เนี่ยมันไม่ได้โหดแล้วนะครับ skill ตัว Dark Lane เนี่ยมันไม่ได้โหดแล้วนะฮะก็ใช้เป็นพวกมีดปลายเรียกดาวกระจายก็น่าจะโหดกว่านะครับเพราะฉะนั้น Dark Lane เนี่ยข้ามไปนะครับ มีเมียนเนี่ยรีวิวไปหลายคลิปแล้วจริงๆอ่ะตัวเนี้ยก็ยังใช้ได้นะครับแค่ว่า เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ยังใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีตระกูลมีเมียนเลยนะครับตัวนี้นี่ถือว่าโอเคเลยนะ15,000เนี่ยถูกมากนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมีรีวิว Queen Scarlet นะครับผมมา ดึงสดเลยฮึบนี่ไงไปแล้วนะครับผม เอาละ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ น่าจะเข้ามาแล้วใช่ไหม เข้ามาในตัวละครแล้วแน่นอน ฮึบ Evo Queen Scarlet อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ล่างสุดอ่ะ อยู่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย การ์ดมันหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ตาถั่ว <laughs> ตาถั่วมากๆนะครับ อันนี้เลยนะครับก็จริงๆเนี่ยผมก็จะจัดจี้ประมาณนี้นะครับหรือจะใส่เป็นมีดปลาเรียกดาวกระจายก็ได้นะแต่ว่า ผมว่าผมจะใส่เป็น ตัวปืนหมัดดีกว่านะครับเล่นเป็นทั้งสายวิกแล้วก็สายล้มนะครับผมก็คือหลักๆเนี่ยผมจะจัดจี้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับจัดจี้ประมาณนี้ก็ใส่เป็นหมวกไทเทเนียมนะครับผมแล้วก็โดนก๊อปปี้ระเบิดนะครับ หมัดปืนสวิตตัว Dark นี่หลายๆคนเนี่ยทำมาแน่นอนนะครับอีเวนท์ที่แล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงผมใส่เป็นรองเท้าโล่นะครับชีวิตติดโล่ต้องพกอันนี้นะครับผมส่วนเรามาดู skill ของตัว Queen Scarlet กันก่อนนะครับ skill แรกนะครับเมื่อตกหรือว่าก่อสร้าง landmark นะครับมีโอกาสน่าจะ 70% ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขออัปเกรดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะฮะ มาแอปเต็มเรียบร้อยนะครับ เมื่อตกไปยังพื้นที่นะครับ เมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 70% นะครับ อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ดนะครับ สัตว์เลี้ยงทหารการ์ดเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังของเราตลอดนะครับ ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงตามตูดนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไปตกยังพื้นที่ว่างนะครับ จะก่อสร้างเป็นแลนด์มาร์คแต่ถ้า ไปตกยังแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็จะทาสี2 turn นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้ว1ครั้งนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะหายไปนะครับ ก็คือ มันจะหายเราใช้ไป1ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะก่อสร้างหรือว่าทาสีนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะหายไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปตกหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คใหม่นะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะกลับมานะครับผม แล้วก็ เมื่อก่อสร้างอาคารครบ3หลังนะครับ มีโอกาส 45% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับ เมื่อไม่แสดงผลก็คือเติบโต 10% แล้วก็ เมื่อตกไปยังพื้นที่ของเราเนี่ยมีโอกาส 65% เพิ่มค่าผ่านทางคูณคูณ2คูณ4คูณ6แล้วก็ล็อกค่าผ่านทางคูณด้วยนะครับ ก็จะเป็นแปลนยานอวกาศนั่นเองนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับ เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามโดยการทอยเต๋านะครับ มีโอกาส 50% นะครับ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะครับ เมื่อไม่แสดงผลจะเพิ่มอีก 30% ก็คือเป็น 80% แล้วก็จะไม่บวกเพิ่มไปอีกนะครับ ก็คือเต็มที่เลยแค่ 80% นะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต้นเกมนะครับ เริ่มต้นเกมเลยนะครับ มีโอกาสเพิ่มนะครับ เพิ่ม marble นะครับผม 160% ก็คือถ้าเกิดเรามี 10M ใช่ไหมมันจะให้เราอีก 16M นะครับผม แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับ มีโอกาสรับคืนนะครับ 45% นะครับของค่าก่อสร้างที่มีทั้งหมดก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีตัว ที่เราก่อสร้างนะครับ มันจะรับ marble คืน ก็คือเริ่มต้นเกมเนี่ย ตัวเนี้ยครับจะเริ่มต้น marble ได้เยอะมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ เรียกว่าน่าจะตายยากตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าจริงๆมันค่อนข้างโกงนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยมันมีตัวละครที่โหดกว่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปลองดูเลยครับว่าตัวเนี้ยมันจะโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม เอาละเราอยู่กับด่าน arena นะครับ เจอกับดาร์กเลนนี่ไง ตัวนี้ดาร์กเลน14 วันนะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นกลับมาใหม่ใช่ไหม เอาละได้เริ่มก่อนนะครับ เอาเห็นไหมเมื่อเริ่มต้นเกมนะครับ เราจะได้ทองมาเลยนะครับ 26M นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เป็นค่าเป็นทองเริ่มต้นที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ฮึบ เลือกด้านหน้าแล้วกัน ตอนนี้ skill สร้างผมไม่ติดนะฮะ เอาละติดแล้วนะครับ ลองดูว่าสร้างทหารจะติดไหม ตอนนี้สร้างทหารผมติดแล้วนะครับ ผมเลือกไปตรงนี้ แล้วพอทหารมาไปตกข้างหลังเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะครับ แล้วก็ ตัวทหารเนี่ยจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบยังแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะสร้างทหารอีกนะฮะ ออกไหมทหารไม่ออกนะครับ เอาเลยครับ คือตัว อีโวสกาเลตเนี่ยเอาตรงๆนะครับมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ตายยากนะถามว่าตายยากยังไงเพราะว่ามันมีทั้งป้องกันนะครับเราใส่เป็นหมวกไทเทเนียมแล้วก็ใส่โล่มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเนี่ยเอาตรงๆผมอาจจะตายค่อนข้างยากเลยนะแต่ว่าก็ยังมีสิทธิ์ตายได้นะ ถ้าเกิดว่าเราโดนแบบว่า skill ดูดนะครับอัดอัดอัดมาเนี่ยเราก็มีโอกาสตายได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเรามีหุ่นไล่กาไง เรามีหุ่นไล่กาเวลาเรา ทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามปั๊บนี่ไง อันนี้คือผมยังไม่ได้นี่ไงมันจะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะครับ ฮึบ เอาละ ผมไปตรงไหนดีผมไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ผมลองเลือกไปตรงนี้นะครับแล้วหุ่นทหารผมจะไปอยู่ตรงเมืองเขานะฮะ เอาละ ตอนนี้ผมจะลองเหยียบ จะเหยียบเพื่อสร้างหุ่นทหารนะครับ ปึ๊บโอ้โหไม่ออกไม่เป็นไรครับ skill เตะเรามีนะฮะ เอาละ ฮึบ นี่ไง เห็นไหมหุ่นทหารเนี่ยมันตามหลังผมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมไปเหยียบเมืองตัวเองปั๊บนะครับเมืองข้างหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ของเราซึ่งมันจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมมันช่วยได้นะฮะบอกตรงว่ามันช่วยได้นะครับ อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับคือตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็ฆ่าตัวละครได้หลายๆตัวนะครับจัดเซตเนี่ย คือดักได้ทั้งสายวิกแล้วก็สายล้มนะครับผมแต่ว่าตัวมันเนี่ยอาจจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามยากนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับมาอีกสักตาสองตานะครับ เอาละครับผมก็เจอกับตำนานเอลโรนี่เลยนะฮะนี่เลยตัวที่ หลายๆคนกำลังเกลียดมัน <laughs> นะครับผม มาเริ่มต้นนะครับผม คือเอลโรนี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่มีป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นโดนเตะทีเดียวเนี่ยอยู่แน่นอนนะครับทั้งเตะทั้งเปลี่ยงร่างเป็นหุ่นไล่กานะครับผมมันถือว่า เป็นตัวเป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนนะครับ เอาละเริ่มต้น turn นะครับมี 26M นะครับเราไปด้านหน้าก่อนเลยฮะ ฮึบ นี่ไง หุ่นไล่กามาก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้นะครับเราทอยด้านหลังเพื่อเตะฝ่ายตรงข้ามไปยังเมืองของเราได้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เมืองทหารเนี่ยเห็นไหมครับมันจะไปอยู่ด้านหน้านะครับนี่นะครับมันจะแปลงร่างเป็นแลนด์มาร์คทันทีเห็นไหมแต่ว่าหุ่นทหารนะครับเราจะหายไปนะครับ เอาละผมเล็ง9นะครับเพื่อไปตกแล้วเพื่อสร้างหุ่นทหารอีกหนึ่งรอบนะครับ ฮึบ โอเค ตรงนี้เลยแล้วขุนทหารไปข้างหลังนะครับมันจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คแล้วเราจะได้ลายนะครับ1แถวนะฮะ เอาละผมเลือกเป็นกระดาษแล้วกันโอ้ ชนะด้วยนะครับผม มีเมืองเดียวฮึบ อันนี้ผมไม่มีตัดนางฟ้านะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ถัดไปเนี่ยผมจะได้ค่าผ่านค่าก่อสร้างคืนนะครับทั้งหมด 45% ของค่าผ่านค่าก่อสร้างทั้งหมดด้วยนะครับเห็นไหม36อ่ะ ฮึบ เตะไปอีกดีครับ นี่ไง ฮึบ เอาละเราไปด้านหลังไป ไม่เป็นไรครับ ฮึบ โอเคหุ่นกลับมาแล้วนะครับ ฮึบ นี่ไง เยียบยอดนะครับค่าผ่านทาง2เท่านะครับตอนนี้ก็ โดนไปเบาๆนะครับน่าจะ160โอ้โหน่าจะ160กว่า M เลยนะ ใช่ไหมถึงป่ะ160 150โอ้ไม่ถึง120นะครับเห็นไหมเล่นง่ายๆเลยตัวนี้นะครับผมแก้ปัญหาเอลโลนี่ได้นะ จริงๆนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราใส่โดนระเบิดมาเนี่ยมันก็ยังเป็นแก้ทางได้นะครับมาอีกสักตาสองตาแล้วกันนะครับตัวนี้บอกตรงว่ามันเล่นง่ายไง เอาละเจอกับน้องอีโวมาริกันเลยโอ้โหดาบกวนอู เอ้ยไม่ใช่ดาบของสกาดี้ เธอช่างกล้าเอามาเล่น น้องมะลินี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่ายังโกงอยู่นะ มันก็เป็นคล้ายๆกับพวก กับเดี๋ยวนะพวกตระกูลเดียวกับ อะไรวะนุ่นเจนโบผมจำชื่อไม่ได้นี่ไงขอสร้างแลนด์มาร์กก่อนนะฮึบ โอเคตอนนี้คือผมสร้างทหารแล้วนะครับแล้วผมก็ขอเล็งไปตรงกลางแล้วกัน แล้วเมื่อทหารผมไปอยู่ตรงเมืองเขานะครับมันจะทาสี ใช่ไหม โอ้มันไม่ทาสีเว้ย อ้าวแล้วอยู่ดีๆหุ่นทหารกูหาย ฮัลโหลไม่เป็นไร โอ้โหแล้วเงา แม่งออกอย่างดี โอ้โห ของแท้ มา โอ้โห ออกดีชิบหายเลย ไม่เป็นไรครับ ฮึบ คอนไป โอ้โหแพ้อีกต่างหาก
น่าเสียดายจัง
เลือกเลยครับมันมีเมืองเดียวอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ เป็นหุ่นไล่กาไปก่อนนะจ๊ะ นี่ไงล่ะ
ไม่นะ
ฮึบ
ยึดเมืองได้แล้ว
เอาละด้านหน้าไป
2
ขอเน้นสร้างเมืองไปเยอะๆก่อนนะ ฮึบ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
โปรดเลือกฟังก์ชัน
เอาละเลือกตรงนี้แล้วกัน ฮึบ โอเคได้หุ่นทหารมาแล้วนะฮะตอนนี้เอานี่ไงมาอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยบอกตรง มึงโคตรซวยอ่ะเพราะว่าเราสามารถแปลงเขาเป็นหุ่นไล่กาได้อีกนะครับ มึงคงไม่แพ้สองรอบหรอกบัตเตอร์ ผมเลือกเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ
ตาฉันแล้ว
เตะไปก่อนหนึ่งดอก
12
นี่ไง แล้วก็นี่ครับหุ่นทหารผมนะครับผมเมื่อเวลาไปตกนะครับเห็นไหม มันจะเปลี่ยนแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นของเราหนึ่งรอบนะฮะ ฮึบ
ตาฉันแล้ว
เอาละ ด้านหน้า
2
ฮึบ
โปรดเลือกฟังก์ชัน
เอาเป็นตรงไหนดี เอาเป็นตรงพื้นที่ของฉันละกันผมเลือกตรงนี้ นะครับเพื่อจะใช้ทหาร นะครับแปลงร่างเป็นแลนด์มาร์กนะครับแล้วก็ กดตรงนี้
แล้ว
เอาละไปตรง9ฮึบ
เจ๋งอะ
กูไม่มีตัดนะโธ่ อ้าวเรียบร้อย ไปหวันเลย
ยอด
คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนนะครับผมคือจี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีแน่นนิดนึงนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยที่ทำหมัดสวิตมาแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับตัวไหนนะครับควีนสกาเลตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับใครที่ยังไม่มีตัวละครหลักเล่นนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับควีนสกาเลตนะครับในราคา 55,000 ลูกอมดาวนะครับถามว่า โอเคไหมผมว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโอเคตัวหนึ่งเลยนะครับโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขายไอเดียก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็คือติดต่อเข้ามาที่ Facebook หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับใครที่อยากจะซื้อนะใครที่อยากจะทั้งซื้อทั้งขายนะครับติดต่อเข้ามานะครับผมเป็นเบอร์ผมเองนะครับโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า